ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะฮะวันนี้เป็นวันสงกรานต์นะครับและนี่คือที่ที่ผมมาเล่นนะ นี่นะฮะ แล้วที่ที่ทุกคนไปเล่นล่ะคือที่ไหน ของผมที่ที่มาเล่นก็คือตลาดเวิลด์มาร์เก็ตนะครับ ใครเห็นจะจัด นี่คือเพลงนะครับเพลงเครื่องเสียงมาจากรถคันส้มๆนั่นแหละ นี่นะฮะสงกรานต์ที่ผมมาเล่น ผมก็เล่นนะคะแต่ผมเลิกแล้ว ดูชุดผมไม่มีความเปียกอะไรเลย นี่นะฮะสงกรานต์ ครับ สงกรานต์ของผม ร้านผมก็ขายดินสอพอง กับซองกันน้ำแล้วก็แว่นนะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย